วันนี้เราไปส่งกล้าหมากนะคะที่ จังหวัดยโสธรนะคะตอนนี้ช่วงเช้าค่ะกำลังขึ้นกล้าหมากนะคะ และสำหรับใครนะคะที่อยากจะนะคะ ได้กล้าหมากนะคะก็สามารถที่จะสอบถามเราได้นะคะเรามีบริการจัดส่งถึงที่เลยนะคะ นี่ค่ะเราจะพามาชมสำหรับการเรียงนะคะในส่วนของกล้าหมากของเรานะคะ ที่สวน มีทั้งนะคะหมากเตี้ยแล้วก็ หมากสูงนะคะ สอบถามได้เลยค่ะ จัดส่งกันทั่วประเทศนะคะมีทั้งนะคะส่งแบบนะคะ ขนส่งเคอรี่นะคะขนส่งแฟลตนะคะ รวมไปถึงนะคะบริการส่งถึงที่นะคะ ด้วยรถของเรานะคะอยากจะได้เท่าไหร่นะคะก็สอบถามได้นะคะเราแนะนำนะคะตั้งแต่การปลูกการดูแลยาวๆจนไปถึงนะคะตอนขายกันเลยทีเดียวนะคะ นี่เลยค่ะ